มาครับวันนี้นะครับ ทอดปีกไก่นะครับ ชุบแป้งทอดนะครับผม
ตอนหนึ่งพ่อ
อืม
น้ำมันหลาย
ทอดน่องไก่กรอบๆเลยครับนะครับ มาเด้อผู้ใดอยากกินข้าวแลง อืม ชุบแป้งทอดกรอบๆเหลืองๆครับ
มันเป็นเส้นเวอร์
เอาลงไปก่อนเจ็ดตอน เหลืองแล้วพี่น้องเหลืองแล้วข้าวเดียว กรอบนอกนุ่มใน ยิ่งกว่าทุเรียน อืม อันนี้ก็ เราก็จะชุบแป้งไว้ก่อนนะครับ ไว้ลงรอบต่อไป พ่อเอาไปเป็นพ่อบ้านได้วะครับ ถึงหน้าตาจะไม่หล่อนะครับ แต่ว่าทำกับข้าวเก่ง นี่ <laughs> เนี่ย มักไว้ ไว้เอาลงรอบไปครับ รอบต่อไป อืมลูกชายครับลูกชายนำโชค เดี๋ยวใหม่ก่อนเดี๋ยวใหม่ก่อนพี่ก่อน โอ้ยบ่ใหม่ง่ายหรอก มีแป้งอยู่ โอเค ซื้อปีกไก่มาที่ตลาดนะครับ รอบที่แล้วเจ็ดเจ็ดปีกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม <coughs> ได้สิบสามปีก ทอดกินกับตำแจ่วขึ้นนี่ก็กับข้าวสวยร้อนๆก็แซ่บเลยครับ อู้เฮียเฮีย อะไรครับ น้องนำโชค โอเค
เร่งไฟขึ้น อย่าแรงเด้อ
กรอบนอกนุ่มใน แซ่บๆเหมือนกันครับ